สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่าน สบายดีสุขุสุคน
ตั้งหน้าเขา พันปี
ที่เขามาส้มขีดสองมียายเงิง
ไม่น่าเฮานี่
เชือกนี่
ไม่เชื่อ
นางเศร้าเมื่อยกินหมักโม่หวาน
ไม่ยัง
ไม่จังหวะบ่จักว่ากูคือ
บ่จักเนาะบางคนบ่ได้มีเนาะ
อันนี้นะ ตายโหลดว่ะ
ไม่จิกไม่ห้างกันยังบ่มีบ้านคนบ่มีโคก
เพราะฉะนั้นมาสบายดีนะ
สบายดีพี่น้อง
หนุบงามงาม
สีดำหน้าแล้วซองไห้จะขึ้นได้พี่น้องมื้อนี้ แล้วเลย
ดำแล้วก็ขึ้นเลยแล้วเนาะจะไปลงมาซ้ำ
ไม่ได้ลงมาอีกให้หน้าตัวนี้บาทนี่ แล้วแหละปีนี้ปีหน้าพุ่นแหละ
จงไว้น้อยหนึ่งจงไว้น้อยหนึ่งไว้ซ้ำน้อยหนึ่ง เหลือไหนี่กับไหนี่เสาะในซองไหแล้วปีนี้นะพี่น้องเอ้ย
ขายมาปลูกละ กินแล้วได้
สบายดีพี่น้อง
ไปได้แต่ใจก็ไปไทยโลดได้จ้ามาดำมันดี
มื้อนี้พี่น้องยังเหลือซองไหนี่แหละปีนี้นะคันดำแล้วปีนี้ก็แล้ว ปีหน้าพุ่นแหละบัดนี้ทาตะเกียว ยังเหลือไหนี่กับไหนี่โอ้ยมีแห้งยาวๆสิแล้วแหละ
หมกโมหวานเด้อพี่น้อง พักก่อนกินหมกโมหวานไปดำหน้าต่อเลยพี่น้องเลย
เอามีเศร้าเมื่อยซะก่อน พอมีเหือมีแห้ง
เศร้าหอยเศร้าหน้า เศร้าให้เศร้าหน้าพี่น้องเอ้ยดำหน้ากินหมกโม
กินแล้วโยบายได้
เย้พี่น้องโอ้ย บาดสิแล้วแล้วมาแล้วในไห้นี่พี่น้องเอ้ยคันหูสิมาดำมาแต่ไห้นี่ก็แล้วเด้ บ่จำเป็นต้องไปดำบ่ถงบ่ถ่าเด้ฮะโอ้ย ปีหน้าก่อนหูมันแล้วไห้นี่สิมาดำไห้นี่ก่อนหมู่โลด จงไว้น้อยหนึ่งไว้ซ้ำมื้ออื่น เบิดแล้วปีนี้พี่น้องเอ้ย คันยังก็ยังแต่ปีหน้าเด้อบาดนี้ปีใหม่พุ่นแหละปีนี้นะดำนาน่ะเบิดแล้วเหลือแต่เกี่ยว เขาก็เคี้ยวเบิดแล้ว ไปบัดนี้จังโมงเลยขึ้นไปกินข้าวสลอง <laughs> จะมียังกินสลองแล้วนะ <laughs> หมุกปลาดุกกับไข่กับบ่มีแนวกินแต่ว่า มื้อนี้เขาได้จักไห่ว่าหนึ่งสองสามสี่หาได้หกไห่มื้อนี้พี่น้องเลย หกไห่ก็เป็นอันจบเป็นอันสิ้น ของปีนี้โอ้ดีใจเด้อพี่น้อง ดีใจแห้งหลายแล้วหน้าแล้วบัดนี้เหลือแต่เกี่ยว เขากำลังแตกหน่อแตกแหนง มวนดำก่อนก็เคี้ยวแห้งอะไรพวกทั้งลมพวก มวนดำก่อน หลังจากที่แล้วหน้า บ่าย 2 โมงกินข้าวเที่ยงฉลอง
สบายดีพี่น้องขึ้นจะด้านหน้าแล้วได้มากินข้าวแล้วแล้ว <laughs> มุกปลาดุกพี่น้องเอ้ย
ฉลอง ฉลองแล้วนะ มุกปลาดุก
มุกปลาดุกหน้า
คือมาสั่งว่าไทยสลองหน้าก็มาเป็นจังซี่
<laughs> ก็มาแตงพร้อม
นี่คือการสลองแล้วหน้า กินข้าวมุกปลาดุก คักแน่แซ่บ
แซ่บแบบปลาดุกหน้า
ปลาดุกน้ำขอด
มาได้กินข้าวกับปลาดุกกันเลยพี่น้อง
ปลาดุกพันมาแล้วอย่างนี้
บ่แม่น
เอาก่อน มันได้ก่อน
หัวมัน
ปลาแซงเขาก็แล้วหน้าเพิ่นก็สิเมื่อแหละพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นเพิ่นเมื่อเพิ่นว่า
หัว
มาที่ไหนเขาเย็นเนาะ
เอาปลาแซงเลย
ห้องร้อนนะ มึงสิมาข้างเดียวนะ จักหมู
<coughs> ตะกี้ว่าสิเมื่อน้ำปลาแซง สิเมื่อห้าน้องสิเมื่อน้องอีน้องดาวเขาผัดกักโตพี่น้องพระเจ้าบอกให้เมื่อคันเมื่อแล้วกักโตจะมื้อเอ้ย
14
กักโต14มื้อ ก็เลยรอให้เพิ่นเปิดซะก่อนอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าแหละทางเบิ่งวิดเดือนนี้ วิดเดือนนี้ก็โทรถามปลาแซงคันว่าเมื่อใดนะสู้ก็เมื่อน้ำก้น
พี่ป้าขึ้นมาตะเวง ตะกี้ก็ไปกัก
แม่นะ
คอยก็ไปลายเดินละ อยากเขาว่ามาแต่เฮ็ดวิอยู่พุ่น
กักผัดกักมันหนึ่งมาเดียวเนาะ
คอยไปลายละ ไปย่ำนั้น การมือ ใจกันยังไปเมื่อได้คือปลาดุก
อยู่ปลาดุกหน่อย
เข้าใจเด้
ยังล้างรถ เป็นมาเป็นมา
ให้รถมันหย่อน
ล้างไว้เนาะเบิดยามไปเนาะ มันจะทาแก่เขา ทาแก่เขาไปแล้วยามเกี่ยวไปแล้ว กัดเป็นตะแสบนะออสอยู่ <laughs> ยังกัดหมกพริก
บ่เฮ็ดเนาะ
พอไปจับ
นี่เขามันสีมามันก็ขาวอยู่ดิ
อืม
ขาวหมด
งาม
เพราะมันหมุน
อืม ตกเกี่ยวชี้มาให้ผู้ขโมยนี่มัน โอเคเศร้าอันผิด
อืม หมุนบ่
มุน
นั่น
เอาของหน้าแซงค่ะ
หมุนแล้วเขาอัน ปลูกสีตาก
แข็งแข็ง
อืม
จนหุงกินเอา
หืม กินข้าวเหนียวเนี่ย มันก็สุกอยู่บ่
หุงกันเนี่ยคือทำหนุนะ
มันหลายกว่าเข้าหูใจหา
หุงสมองหุงขันไฟผ่า
เพิ่นยังจำมักแจงแล้วเฮาอิ่ม
มันก็คอยที่ขา จักหน่อยแหละ
ตำเร่งด่วน
มันสู้มีกิน
ทานกับตำมักแตง
แล้วก็ช่างนะ
อืม
ไปกินได้เลย
เป็นอยากนะ
คอยเด้อ คอยกินเด้อ
อืม
แค่สิเห็นไว้ก็เลย
ไว้ก็บ่แซ่บจ้ะ อีฮะ เพิ่นย่านแต่เป็นว่าท้องเงาะหรือเพิ่นย่านพวกมือ
ฝนน่ะมันบ่มีเดือนนี้
อีน่ะ
อืม
ตัวประหยัดเนี่ยก่อน
ย่านอีโพ
อืม
ท้องเงาะมาแล้วย่าน
อืม
เห็นว่าท้องเงาะแล้วย่านคำทินโทรศัพท์ กับย่านน้าบ้าว
ตามโทรศัพท์บ่
ต้องเห็นน้าบ่าวมาลืบลืบ
กันยังมีผู้ย่าน
อืม
บ้านเฮามันมีผู้ย่านเนาะ
ย่านท้อง
นั่นแต่พอผู้เดียวเหรอ
อืม
อ้าวเขาว่าผีเด้ เขาเงาะมา ตะตุยกับเทาเงาะออกมา อยากสิหักคออยู่เนาะ ยานแล้ว
บอกเตะก็ได้ชุดตัวหัวของฮะ
กับโคกุด เราบอกว่ากุดยันยังยันกุด
แต่ลูกหัวมันหลักๆก่อนแล้ว
รอตำแตงเด้อพี่น้อง ตำแตงมาแล้วพี่น้อง
เต็มได้ตำแตงพี่น้อง ตำแตงกลัวเลยพี่น้องเลย
ตำแตงฉลอง
เป็นว่าเป็นอันนั้น
บ่ใจยังล่างโหลด
ของแม่ตำแตง
เข้มไปอีกบ่
โอ้ย ดีสุด
เบิ่งกินตำแตงก่อนพี่น้อง
น้ำทางเลย
เข้าคางนี่ก็ได้นะ
อ๋อนี่แหละน่ากิน
คูณ ไก่
คอยบาบทึแต่ได้มากกับจุเพิ่น
อืม แจะ โน่
หนังบ่แหละพี่น้องเอ้ยเจ็บหัวเข่าหัวขา หนังขับก็บ่ได้
แซ่บน้ำตำหมักแตงเลยเนาะ
แทบ แล้วอันไหนไม่ใช่
แล้วมันจะตก
อันนั้นมาเห็ดจุ๋มเข้าใจบ่
ไม่ใช่หรือมะนาวอ่ะ
แตง
เอาได้มันกับพ่อ ตำโบราณนั่น
สูตรโบราณมัน
สูตรโบราณ เอาได้มาอีกให้สม
นั่งอีพอตำมาคือ
เดี๋ยวนี้มันมีดอกโบราณนะ เดี๋ยว
อีพอตำตะกี้อีสานนั่งอันนี้
ได้มันเหรอ
ยามนี้ไผมีให้มีชวนฉันจะกินมาแต่ อยู่บ้านคอย
มาที่เมื่อ
แต่ก็จะบ่มีหลายปีละแต่อีโพตา
เปิดด่านมือได้เมื่อมือนั่น
ปีตะก้อยหลายหลาย เราไปเฮ็ดหันหน้าเราเฮ็ดไทย
แต่มีพอมีแม่
พ่อแม่เสียเบิดแล้วกะ
หนู หนูฉันจะกินหนู ยามนี้ แต่โอน เขาเอ็ดเลยไง เอาไม้กระทึบๆกับกระห้างให้เลยจ้ะ
ยายกินอยู่เปล่า เอาไป
เอาบอกเขาอุ่น
มันก็เลย
กินข้าวห่อหน่อยสิ
กินแล้วเอาหอยมากัดมันนิดกิน ย่อมจะกินน้ำไม่กินตามแตง
เป็นไง
เพราะว่าคือน้ำหมูแซ่ เนาะ แตงจริงให้เต้
แตงอันนั้นแหละ เอาอีกบ่ เอาอีกบ่
แต่ใจของสุภาพเนาะ
เอาหายไกลๆซะ จะหักไปใส่หมักแตงก็ได้เนาะ ปุ่มตีนสาง แตงปุ่มตีนสาง แต่พอมันยังน้อยๆพอเป็นคนพอที่แสบเนาะ หาอย่าง
จำแม่ปิดขึ้นมา
อยากเอา
มาแต่งก็จะกระเป็นจะคอยปลูกอยู่โซน
ไปหาหลักบ่
จนคือบางอย่าง
แต่เขายังน้อยก็ยังงอกไปหลักที่เขาเจ้า
หาหลักส่วนหมักแตงก็บ่มันหากินหมาก
หลักพัน
กินหมากเป็นคนมัน
หลักพันเอาอันทักกะซีมุ่งหัวไว้มุ่งพันมุ่ง
เอาเว้ยมาแต่งกวาก็คือเดี๋ยวเนาะ
มุ่งพันมุ่งซ่อมพันคำเชียงได้พันบุตรเจ้าของมายืนเบิ่งยืนเบิ่งช่อหลักเจ้ากะซีกวบหัวพันแนมไปเบิ่งเจ้าของบ่แม่นผู้บ่แม่นเจ้าของ บัดเจ้าของแล้วจุ้งหลถีบยืนเบิ่งลำบัวก็อีแม่ ใครช่วยหลักบักแตง ซ่อมพิษทาง พันบุตรผู้ยืนเบิ่งมันบ่ซ่อมเจ้าของสวน มันไปซ่อมผลคำเชียงไร่เหรอคิดว่าเราเป็นเจ้าของสวน บ่แม่นจ้ะ
เราสิบ่เห็นหุ่งคักแล้วจะก็เห็นหยังกลัวพัวแล้วนะ
ตั้งกะซีการ์ด
แล้วก็คือแล้ว
มากินคือสวนเจ้าของอีกแล้วกินมาเบิดแต่เห็นมันยูนขึ้นกัดยูนขึ้นกัด
คือเรากับต้าแล้วแต่ก่อนละ ลาก
แต่จะมา
ปัดค่อยปัจจลาดได้ แต่งให้อีเงินกับอี ตะอีเงินกับอันอีน้อยไปลากค่อยเป็นคนชอบ เอกสารแล้วมึงอย่าว่ากูลากน้ำมือ
เมื่อไรเขามาบอกอีเมลเขาก็หลักเลย เรามาบอกกันนะแม่
อืม
เราวันแรกก็
อีตุยเอา
อีตุ้ยละเอิญ
อีตุย กินหมักหลักกินปักแตงเอา
หน่อยอยากกระวันหน่อยอยากเนาะนะ
แต่ลากกันตะกอน
ไปเลี้ยงงัวบนมือเนาะจะกินข้าวไปเลยมากอยากกินหมูแตง
ห้างตัวอยากลากนอนนางสีเนาะเซ่ไม่ง่ายคือว่า
อุ้ยหลักแตงเด้อ
ไปกับมุ่ง
เอากี่ตัวถีมาบอกกับอีตุ้ยหลักหมูแตงเหรอ
อีตุยหลักปักแตงแล้วล่ะ เราอีตุยนะ
บอกมันเด้อวะแล้วเนาะ
อืม มึงหลักกับไผ
รักโจ้เหรอลูกตาลนาลินเหรอพี่
อืม
จานารินเมนานะคะ
อีตุยกับลูกเจอกัน
เย่อ้าวกินแล้วพอมานั่งซ่อมอันนี้บัดนี้มานั่งซ่อม
ห่างจากปากกา
<laughs> มานั่งซ่อมปลาเขาวันนี้ จ่ายเงินให้ป้าคุณกับพี่น้อง เป็นเงินจำนวนอยู่3,500ผู้ได้พี่น้องเอ้ย อาป้า
โอ้ยหลานสาวเอาเงินให้พี่น้องเอ้ยลำหน้าซอย เอาเงินให้ประคุณไส้ หลานสาวกับ3,500
3,500 บาท
เออ ขอบมุกขอบใจเด้อสาวซุย
เออ
ให้เงินป้าใส่
หาพี่น้องเอ้ย อันยกดู
เด่น
หาลาพี่และน้องพอกันคลิปหนาพี่น้องไปเบิ่งปลายซาน
สบายดีพี่น้อง
อ้าวโธ่ แล้วพี่น้องเอ้ยพอกันคลิปหนาเด้อพี่น้องสำบายดีพี่น้อง
ถวาย ก่อน